เมื่อวิถีการเกษตรดั้งเดิมถูกแทนที่ด้วยเกษตรเคมี สภาพสิ่งแวดล้อมที่เคยอุดมสมบูรณ์ในอดีตจึงค่อยๆถูกทำลาย ความหลากหลายทางชีวภาพและอาหารก็สูญหายไป ซ้ำร้ายยังส่งผลเสียต่อสุขภาพของตัวเกษตรกร หมู่บ้านร่องบอน ตำบลวังม่วง อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย เป็นอีกหนึ่งชุมชนภาคเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากการใช้สารเคมี จึงเข้าร่วมโครงการขยายแนวร่วมร่วมสร้างหมู่บ้านพอเพียง เพื่อรากฐานสุขภาพที่ยั่งยืนของสสส โดยมุ่งหวังให้ชุมชนลดละเลิกการใช้สารเคมี กลับมาสู่วิถีการเกษตรดังเดิม ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินงาน และมีโรงพยาบาลผ่านเป็นหน่วยงานจากภาครัฐเข้ามาร่วมทำงานด้วย
ชาวบ้านของเรา อาชีพหลักๆเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องคลุกคลีกับสารเคมีเป็นหลัก แล้วสุขภาพของชาวบ้านนี่ก็เริ่มจะมีปัญหาในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ แล้วสสสก็จะเน้นในเรื่องของสุขภาพเป็นหลัก ก็เลยคิดสมัครเข้าไป พอได้โครงการสสสมาก็เอามาเปลี่ยนแนวคิดของชาวบ้าน
กิจกรรมการตรวจสารพิษในเลือด เพื่อวิเคราะห์หาปริมาณเอนไซม์โคลีนเอสเตอเรสในเลือดจากเกษตรกร ที่ผลการตรวจสามารถบอกระดับสารพิษตกค้างในเลือดของแต่ละคน ถือเป็นกลยุทธ์เด็ดที่หมู่บ้านร่องบอนนำมาใช้ เพื่อกระตุ้นและสร้างการตื่นตัวให้แก่ชาวบ้าน ได้เห็นถึงพิษภัยจากสารเคมีที่ส่งผลต่อสุขภาพ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวสามารถเปลี่ยนแนวคิดให้ชาวบ้านหันมาใช้ปุ๋ยหมักแทนปุ๋ยเคมีได้จำนวนหนึ่ง
อีกอย่างเราก็ ถอดเสื้อถอดมาก็ตามนี้นะคะเวลายาฆ่าแมลง ดูสารเคมีตกค้างนี่นะคะ เขาเรียกว่าดูเอนไซม์โคลิเนสเตอเรสเอนไซม์นี้จะมีผลต่อระบบสื่อประสาท สารสื่อประสาทในร่างกาย ก็คือถ้าสะสมเยอะ ถ้ามากเกินไปหรือว่าระยะเวลานานๆเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้เกิดเกี่ยวกับเรื่องของ ระบบประสาทกล้ามเนื้อ
และเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านเกิดความพอเพียง ควบคู่ไปกับการมีสุขภาพที่ดี รู้จักกินรู้จักใช้ จึงมีการจัดกิจกรรมทำน้ำยาล้างจานใช้เอง เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน จนเกิดเป็นกลุ่มแม่บ้านขึ้นในชุมชน ส่วนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ มีการรวมกลุ่มกันทำปุ๋ยหมักและปุ๋ยคอกจากมูลสัตว์ เพื่อลดการใช้สารเคมี มีการจัดตั้งกลุ่มชาวบ้านและเยาวชน เดินรับซื้อขยะตามบ้าน พร้อมรณรงค์ให้ความรู้ในการจัดการขยะแก่ครัวเรือน สามารถแก้ปัญหาการเผาขยะให้หมดไป ที่สำคัญ ชาวบ้านรู้จักแยกขยะมากขึ้น ส่งผลให้จำนวนขยะในชุมชนลดลงไปด้วย
ไข่มาไข่มีไข่ฮับซื้อจิมเจ้า
แต่ก่อนนี่ตามถนนหนทางนี่ขยะจะเต็มหมด มองไปทางไหนก็มีแต่เศษกระดาษเศษพลาสติก แต่ก่อนนี่อันคนเฒ่าคนแก่เปิ่นอันสุขภาพปกติเนาะเจ็บป่วยกันมันนี่ก็เลยบ้าน รณรงค์กันบ่ให้เผาขยะ ก็เลยตั้งกลุ่ม รักษาสิ่งแวดล้อมรับซื้อขยะเจ้าพอรณรงค์ขยะอีกก็เลยบ่มีอย่างไรเจ้าก็เลย มองไปทางไหนก็ดูสะอาดหูสะอาดตา
ก่อนนี่ส่วนมากนี่จะค่ายอย่าง ตัวนั้นหมู่นั่นก็ยะสองสามหลังก็ยะตามพี่ตามน้องแหมนี่ก็ยะแหม ถ้าตัวนี้หน่วยงานมาก็ห้องเข้าไปประชุมก็อู้กันนะครับ เอี้ยเพื่อแพรแพรคือกัน
ประสบการณ์ใหม่ๆของชาวบ้านร่องบอนที่เกิดขึ้นจากการร่วมคิด ร่วมทำ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ได้กลายเป็นองค์ความรู้ที่จะทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ก้าวสู่วิถีหมู่บ้านพอเพียง ที่อยู่อย่างเรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ